ครับ เจ๊ฝากมานะครับ เจ๊ฝากมาให้ผมช่วยลงให้เจ๊แน่นะครับ Vios ปี 2147 หรือประมาณปี 2004 นะครับ เป็นรถบ้านนะครับ เป็นรถบ้าน 100% นะครับ อดีตเป็น แต่ก่อนก็คุณครูใช้นะครับ ก็ภายในแอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นเลย เครื่องดี แอร์เย็นนะครับ แต่สภาพสีนะครับ มันมีรอกนะ สีนี่มันมีรอก โอเคไหมล่ะครับ ในราคา 65,000 65,000 ใครสนใจนะครับ เป็นรถบ้านแท้นะครับ บอกเลยนะครับ คุณผู้หญิงใช้ คุณเจ๊เขาใช้อยู่นะครับ แกก็อยากขายก็เลยฝากผมมา ฝากผมมานะครับ อุ้ย ฟ้าร้อง <laughs> ครับ ใครสนใจก็โทรมาเบอร์นี้เลยครับ ผมจะติดต่อประสานงานกับเจ้าของรถให้นะครับ เจ๊บอกว่าให้ขายนี้เลย 65,000 นะครับ โทรมาเบอร์ 064 942 7158 ได้เลยนะครับ ใครสนใจนะครับ เนี่ย รถบ้านแท้เลยนะครับ คันนี้ สีไม่สวยอย่างเดียวนะครับ ภายในแอร์เย็นนะครับ 65,000 ราคาก็โทรมากันได้ เดี๋ยวผมจะประสานงานให้นะครับ เครื่อง 1,500 เครื่อง 1,500 ภาษีต่อเรียบร้อยเลยนะครับ ครับ ท่านใดสนใจก็ทักมาโทรมาได้เลยนะครับ ที่ช่องชัยภูมินะครับ ขอบคุณครับ